สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนตอนกิ่งสะเดานะคะ อันนี้อันดับแรกเราจะเลือกกิ่งที่มันไม่แก่ไม่อ่อนมากนะคะ หลังจากนั้นเราลอก
ลอกเปลือก
เปลือกมันออกนะคะ พอลอกเปลือกออกเสร็จปุ๊บ เราก็
ตัดท่อน้ำเลี้ยง
ตัดท่อน้ำเลี้ยงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แบบนี้ เพื่อจะให้มันได้ออกรากนะคะ นี่แบบนี้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ง่าย แล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากนะคะ มาชุบมาทาทาทาตรงที่ว่าเราลอกเนื้อเยื่อมันออกตรงแผลมันออกนะคะ
ตรงแผล
นี่นะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราเอาใยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำไว้3วัน 3 วันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้มันมีใยสำเร็จรูป เราก็เอามาแช่น้ำแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้นะคะ เพื่อจะหุ้ม ไอ้ กิ่งสะเดาที่เรา ทำการตอนไว้นะคะ นี่นะคะ
ที่เราคว้านไว้
ที่เราคว้านไว้ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้แบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ง่ายทุกอย่างค่ะ นี่ อันนี้เป็นสะเดาพันธุ์อะไรนะทิศ
สะเดาทวาย
สะเดาทวายนะคะ ออกทั้งปีไหมคะ
ออกทั้งปี
ออกทั้งปีนะคะ แล้วก็ รสชาติเหรอคะ รสชาติเหมือน
ไม่ขมมาก
ไม่ขมมาก แต่ก็เหมือนสะเดาทั่วไปแหละค่ะ ก็มีปลาแล่มปลาแล่ม ถ้าไม่ขมก็ไม่ใช่สะเดา ไม่อร่อยด้วย นี่นะคะ ทุกวันนี้ทันสมัยทุกอย่าง แล้วเราก็ใช้ไอ้ตัวล็อกนะคะ ล็อกแบบนี้เลย 10 วันก็ออกรากแล้วนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย10 วันก็ออกรากแล้ว นี่นะคะ แค่นี้เสร็จหรือยังทิศ
เสร็จแล้ว
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับการตอนสะเดา ง่ายๆนะคะ อีก10 วันเรามาดูรากกันว่ารากมันจะออก มากน้อยขนาดไหน นี่นะคะ อันดับแรกก็คือเลือกกิ่งสะเดาก่อน อันดับที่2ไม่แก่มากไม่อ่อนมาก อันดับที่2เราก็ลอกเปลือกมันออก หลังจากลอกเปลือกมันออกแล้วก็
ท่อน้ำเลี้ยง
อะไรนะขูด
ตัดท่อน้ำเลี้ยง
ตัดท่อน้ำเลี้ยงมันนะคะ แล้วก็ อันดับที่4เราก็ทาน้ำยาเร่งรากไปตรงที่ว่าเราตัดท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ใช้กาบมะพร้าว ที่เราชุบน้ำไว้3 วันนะคะ มาผ่าแล้วก็ล็อก แค่นี้ก็เป็นการเสร็จของการตอนกิ่งสะเดานะคะ อีก10 วันเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่ารากมันจะออกมากน้อยขนาดไหน หรือว่ามันเอาไปปลูกได้หรือยังนะคะ นี่คือวิธีตอนง่ายๆนะคะ ยุคใหม่ สำหรับช่วงหน้าฝนนี้เหมาะมากเลยนะคะ ตอนไว้แล้วก็ เอาไปปลูกที่สวนตัวเองได้เลย โอเคนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน N N N
ตัวมันก็ง่ายอยู่นะ